หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮาลาบาลาครอบคลุมถึงยะลานราธิวาสมาเลเซียยิ่งใหญ่มาก
เข้าถึงไหมวะเนี่ยที่ว่าเป็นน้ำตกจิ้งจกมันคืออันเล็กเนี่ยไป เลาะเข้าไปซึ่งต้องขอบคุณในเด็กขับเรือคนนั้นมากโอ้โหเก่ง
เอาจริงๆนะในใจนะมึงอย่าเข้านะมึงอย่าลงไม่ได้นะถ้าลงได้กูต้องเดินขึ้นอีกแน่นอนเลย เสือกเข้าไปถึงอีก
แล้วเรารู้สึกว่าถึงแล้วนะฮาลาบาลาต้องไป
โดดลงเลย ผีเสื้อมีผีเสื้อเจ๋งอะ ลื่นไหม
ไม่ลื่นไม่ลื่นสบายเลย
สวยไหมสวยมากนะ
น้ำตกจิ้งจกต้องกวักน้ำที่ฮาลาบาลาล้างหน้านะสัญชัยด้วยนี่
เย็นไหม
แจ๋วเลยถ้าเย็นเลย unseen เลย unseen
มัน unseen แต่มันไม่ค่อยมีใครเห็นอ่ะ
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้องอยู่นี่พาสปอร์ตกระเป๋าอยู่ ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ 10-30% เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
ขอ อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งที่นี่เขามีของพื้นบ้านขายเยอะแยะไปหมดเลย แต่ที่สำคัญคือแกงไตปลาแบบสำเร็จรูปสามารถแบบใส่น้ำร้อนแล้วกินได้เลย อันนี้อร่อยมากผมกินแล้วนะครับ คือใครอยู่เมืองนอกหรืออยู่คอนโดหรืออยู่อะไร อันนี้ของแท้อร่อยจริงๆ กินแบบขลุกขลิกก็ได้ใครไม่อยากขลุกขลิกก็เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็โอเคเลย
เที่ยวมีหลายแบบอะ อย่างสัญชัยนี่เที่ยวได้ทุกแบบอยู่แล้ว แต่ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเที่ยวให้มันแบบผู้ชายหน่อยอะ ต้องที่นี่เดินบุกเข้าไปเลย เราก็ไม่รู้จะเจออะไรนะเพราะเราไม่เคยไป
อย่างนั้นอะไร
นั่นเป็นจุดสกัดอ๋อนั่นคือจุดสกัดของเจ้าหน้าที่อ๋อ ภูมิประเทศดีมากนะอยู่ตรงเนี้ยผมบังทางมาเนี่ย <laughs> อ๋อขับมา 4-5 ปีแล้ว หลับตาขับได้แล้วระดับเนี้ย <laughs> ตรงจุดสกัดอะตรงจุดสกัดอะมีเจ้าหน้าที่อยู่กี่คนนะตรงนั้น
นั่นต้องอยู่ไปมันอยู่สอง
อ๋อ
จริงๆมันอยู่สี่
คือยี่อยู่กลางคืนด้วยเลย
ใช่อ่ะ
โอ้โห สัญญาณโทรศัพท์ถึงไหมพี่
อันนี้เริ่มได้2 ปีเองมาตั้งจุดสกัดได้2 ปีเพิ่งเริ่มตั้ง
พูดถึงประเทศไทยมันยังมีที่นี่ที่อุดมสมบูรณ์มากนะ
คนละเป็กเทปเนี้ยที่เราไปป่าฮาลาบาลากันเนี่ยมันไม่สำเร็จรูปอะจอดรถในที่จอดรถแล้วก็เดินปั๊บปุ๊บเห็นมีที่พักเปิดกระป๋องเบียร์อะไรเงี้ยมันไม่ง่ายมันไม่สำเร็จรูป ถ้าไม่มีความพยายามจริงๆไม่ชอบจริงๆอ่ะไม่มีใครไปหรอกคนที่จะไปก็คนที่รักสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละ
ต้องบอกว่า6 โมงถึง5 โมงเย็นเนี่ย3 วันนะที่เราถ่ายกันเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่นะ
เจ๋งอยู่ มันสมบูรณ์มาก
เหมือนก็เป็นบุญตาเลยไปวันนั้นเนี่ยอ๋อนี่ใกล้ถึงแล้วเหรอพี่
น้ำตกจิ้งจกกันจริงๆคือน้ำตกตุ๊กแกป่า ไปดูเลย เข้าถึงไหมวะเนี่ยพอที่ว่าเป็นน้ำตกจิ้งจกมันคืออันเล็กเนี่ยไป
มันยาวไปข้างบนเลยมันมาจากข้างบนเลยนะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ย มาถึงฮาลาบาลาแล้วอะทำไมไม่เลาะเข้าไปซึ่งต้องขอบคุณในเด็กขับเรือคนนั้นมากโอ้โหเก่ง
เป็กนะเอาจริงๆนะในใจนะไอ้คนเรือแม่งก็พยายามขับเข้าไปมึงอย่าเข้านะมึงอย่าลงไม่ได้นะถ้าลงได้กูต้องเดินขึ้นไปอีกแน่นอนเลย เสือกเข้าไปถึงอีกโอ้โหแม่ง ผีเสื้อเลยผีเสื้อ
มันเจ๋งอะแม่ง มันในมือไม่เห็น สุดยอด
นี่ก็ถึงแล้วเนี่ย
เนี่ย เทียบบันไดได้เลยเนี่ย
ชนเลยแหละ
พาเราไปเอาหัวเรือเนี่ยไปเกาะ
เกยเลย
แล้วเรารู้สึกว่าถึงแล้วนะฮาลาบาลาต้องไป
โดดลงเลย
รถเจ๋งว่ะ
ไม่หนีด้วย
เท่าที่อาเห็นตอนนี้3สีละสีส้มขาวเหลืองลายเห็นป่ะ
ส้มขาวเหลือง
มันจะออกจากด้านบนมาเลยนะพี่ดิน
ใช่ครับ ใช่
มาจากที่สูงกันนะน้ำตกนะ
สูงสูงที่สูง
นั่นเหรอเย็นไหม น้ำเย็น
แจ๋วเลยผ้าเย็นเลย
ลื่นไหม
ไม่เลื่อนไม่เลื่อนสบายเลย โหเจ๋งเลยอ๋อมันมีวังนี้อยู่ไง ไอ้ลมเป็นสะพานเลยเป๊ก มันสุดเท่เลยอ่ะ เจ๋งนะ ต้องกวักน้ำที่ฮาลาบาลา ล้างหน้านะสัญชัยด้วยนี่
ใช่ครับ
ต้องนิดนึง
แกล้งทำตามอย่างนั้นจริงๆแล้ว
เฮ้ยเท่มากเลย เขาชื่อว่าวังจิ้งจก จะเห็นโค้ดก็จันเลย
วิ่งนะ
นี่อย่างเจ๋งเลย
โอ้โห
น้ำตกจิ้งจก
ที่จบเพราะว่า
เห็นตุ๊กแกป่าก็เลยตั้งเป็นชื่อน้ำตกจิ้งจกก็สวยนะเพชร unseen เลยนะ unseen มี สวยนะ
มัน unseen อ่ะมันไม่ค่อยมีใครเห็นอ่ะ ใช่ไหมพี่ดิน
น้อยอ่ะ น้อย
ต้องอย่างเจ้าหน้าที่
นะพี่ดิน น้อยนะคนที่มา
มันน่าจะขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลงเลยนะ
ปีอะไรนะพี่ดินที่เขาเปิด
ปี45
ปี45เนี่ยเขาเปิดแต่ว่าพอเปิดปี45เกิดเหตุการณ์
การที่เกิดเหตุการณ์
มีเหตุการณ์ใหญ่อะเหตุการณ์ปล้นปืนอะไรเนี่ยเขาก็เลย ดาวแบบ ดาวลงอะไรเงี้ยโหสวย คือน้ำตกจิ้งจกอ่ะเป็น10 ปี10 กว่าปีมาแล้วอ่ะที่ผู้ว่าเขาไปเปิดพอยต์ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว แต่ปรากฏว่าพอมันเข้ายากนะ ถ้าไม่ใช่หน้าน้ำจริงๆอ่ะไม่มีทางเลยอ่ะ
สวยไหมสวยมากนะสวยมาก
มันยากกว่าปกติควรมาที่สุดเลย ได้ไหมครับพี่ดิน
ได้
ก็ควรมาที่สุดเลยสวยอันนี้กำลังคุยกับคุณสัญชัยว่าเฮ้ยเป๊กเราขึ้นไปข้างบนกันไหมมันมีวังอยู่ข้างหลังนั่นนะเอาไหม
แค่นี้สัญชัยก็แย่แล้ว
ป่าฮาลาบาลานกเงือก เจอได้ง่ายที่สุดมุมไหนไม่รู้
ตัวใหญ่ก็ฐานอาลา
ต้อง
ที่เริ่มได้เข้าไป
อ๋อครับ มีนักวิจัยอะไรเข้ามามั้ย
มี
เขาก็มาขอความร่วมมือเลยก็ต้องให้ป่าไม้เนี่ยนำ
มันต้องขอ ใช่ถ้าชุดของป่าไม้ไม่ได้เข้าใช่ไหมมันต้องมีเจ้าหน้าที่ของตชด นำเข้าไป
ทำไมนกเงือกถึงอยู่ที่นี่อย่างเดียวอ่ะ
ป่ามันสมบูรณ์นะเป็กต้นไม้ใหญ่เยอะ
ผมไอ้นั่นเป็นร้อยๆตัวเลย
เป็นป่าที่เอาจริงนะเราเป็นคนเที่ยวป่าเหมือนกันนะเรารู้สึกว่ามันสมบูรณ์มากอ่ะมีนกเงือกที่แบบ เท่าอันนี้ข้อมูลจากททท.นะ นกเงือกในประเทศไทยมันมีอยู่ 13-14 สายพันธุ์เจอที่น่าเป็น10นะ
ยังดีนะที่ได้เห็นนะ
นั่นน่ะสุดเท่หาไม่ได้หาไม่เจอแล้ว พี่ทำกินกันตรงนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เฉพาะของจุดสกัดที่สี่นายครับอยู่ที่นี่คือทำกินกันที่นี่แล้วก็จะมีกระต๊อบอยู่ด้านหลังโน้นไว้พักแรมกลางคืน
อ๋อ หมายถึงว่าพักผ่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้เราได้เห็นใจพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้มากๆเลยเงินเดือนอะไรก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่การเป็นอยู่นี่โอ้โหถ้าไม่มีใจถ้าไม่รักจริงๆนะเขาไม่ไปทำงานอย่างนั้นกันหรอกมันมีกี่ด่านนะพี่
ใช่ครับ มีอยู่สี่ครับ
ทั้งหมดในของเรามี4ด่าน
ใช่ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อน ตรงนี้สันเขื่อนตรงนี้จะเป็นบ้านจุฬาภรณ์พัฒนา7ที่เราลง
ที่เราลงมา
แล้วก็ตรงนี้จุฬาภรณ์พัฒนา9ที่เราไปลงเรือเมื่อตอนที่เข้าน้ำตกอาราสะ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นน้ำตกอาราสะครับแล้วก็จุดสกัดเราจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เมื่อกี้ที่เราไปน้ำตกจิ้งจกอยู่ตรงนี้ครับ
จิ้งจกจิ้งจก อ๋อแค่นี้เอง
ครับผมอันนี้คือจังหวัดยะลาทั้งหมดเลยครับ
อ๋อนี่อยู่ในเขตยะลาเลยนะเนี่ย
ยะลาทั้งหมดเลยครับ
เอ๊ะเราบอกว่าติดนาราตรงไหนด้านนั้น
นราธิวาสจะอยู่ฝั่งนี้ครับอยู่ฝั่งนี้นราธิวาสคือผืนป่าอาลาเนี่ยมันจะครอบคลุม2จังหวัดคือจังหวัดยะลาและก็จังหวัด
อ๋อ
มาเล
นราธิวาส
มาเล
อันนี้มาเลเซียครับนี่มาเลเซีย
หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮาลาบาลาเขาเรียกกันแต่ฮาลาเนี่ยคือฝั่งยะลาบาลาเนี่ยคือนราธิวาสไปเกี่ยวเอาส่วนเหนือของมาเลเซียมาด้วยเพราะฉะนั้นฮาลาบาลาเนี่ยครอบคลุมถึงยะลานราธิวาสมาเลเซีย
ชายแดนด้วย
ยิ่งใหญ่มาก
สมัยก่อนนะครับจะมีชุมชนอาศัยอยู่เขาอพยพมาจากปัตตานี เมื่อปี 2496 เขาอพยพออกจากตรงนี้เพื่อที่จะปราบโจรจีนคอมมิวนิสต์อะไรอย่างสมัยนั้น
อ๋อโดยรัฐบาลเป็นคน
ครับ รัฐบาลเป็นคน
จัดการ
ย้ายออกมาแล้วก็พวกบ้านเรือนทั้งหมดนะครับเพราะทางรัฐบาลก็จะทำลายหมดเลย
หรือ
ตอนนี้ยังคงเหลือโดยเฉพาะสุสานหรือว่ากูโบ ถ้าเรานับก้อนหินที่เขา
ตั้งอยู่นะ
ตั้งไว้เนี่ยประมาณ75ก้อนก็เท่ากับว่า35หลุม2ก้อนเลยเท่ากับหนึ่งศพครับใช่แล้วก็ตรงนี้
อ๋อ
จะมีสนามเฮลิคอปเตอร์อยู่เพื่อที่จะส่งกำลังเจ้าหน้าที่ในการออกตรวจลาดตระเวนป่า
เราฮอปลงบ้างไหม
ก็ปีละ2 ครั้งครับ
ปีละ2 ครั้ง
ใช่เพื่อที่จะดูแลป่าฮาลาบาลาทั้งหมด
หน่วยที่เราจะไปตรงน้ำใสนะ
ตรงนั้นจะเป็นฐานตชดครับเป็นฐานตชดข้างในอีก2ฐาน
อ๋อเป็นฐานอ๋อ อาจจะพูดถึงเอาตรงนี้คือป่าไม้
ใช่ครับ
อ๋อ
ฝั่งจุดสกัดฝั่งโน้นจะเป็นอำเภอทานโต จังหวัดยะลา ฝั่งที่สันเขื่อนจะเป็นอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา พื้นที่ในเขื่อนนี้ติด3อำเภอ อำเภอบันนังสตาทานโตแล้วก็เบตงตาไกเขาเคยอยู่ครับเมื่อก่อน
เยอะไหมพี่
ก็กลุ่มหนึ่งประมาณสัก30กว่าคนนะครับเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
พื้นที่ป่าฮาลาบาลาเนี่ยมีกี่กลุ่มอ่ะพี่ตาไก
ประมาณสัก200กว่าคน
โอ้
เขาจะแบ่งโซนของบ้านจุฬาภรณ์พัฒนา9กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งประมาณสัก20-30 คน
แต่ตอนนี้ก็เกือบจะเหมือนคนเมืองแล้วตาไกอ่ะ
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่ง
ใช่ไหม
ไอ้ส่วนที่ยังอยู่ในป่าจริงๆก็มีครับ
มีใช่ไหม
มีครับแต่ว่าส่วนที่ว่าออกมารับจ้างแล้วก็เอาพวกข้าวสารไปให้คนข้างในก็มีอยู่ครับแต่มันจะมีอยู่บางกลุ่มที่ว่าตอนนี้ได้บัตรประชาชน
เขาก็เหมือนทางการช่วย
ใช่ครับ เพื่อให้เท่าเทียมกับ ตามรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้เท่าเทียมกัน
เด็กก็มาเรียนได้อะไรมีไหม
ได้ครับ ตอนนี้บ้านจุฬาภรณ์9มี
มี อ๋อ
เมื่อวานก็ยังเรียนหนังสืออยู่เมื่อวานอาทิตย์ละ1 ครั้งกศน.ทานโตเขามาสนับสนุนเรื่องการเรียนหนังสือ
เป็นป่าที่แสดงถึงชีวิตของพวกเขาด้วยนะเราก็ไปเจอคือเจอโดยบังเอิญน่ะครอบครัว ของเงาะป่าซาไกน่ารักมากเลยหัวเราะเขาคงมีภาษาของเขาอ่ะแต่เรารู้สึกว่านี่แหละของจริง คนที่อยู่ที่นั่นนั่นบ้านเขาเลยที่นั่นน่ะคือบ้านของเขาอ่ะ เราเป็นคนนอกเข้าไปเราต้องเคารพนะเหมือนเราต้องเคารพบ้านเขาอ่ะ
ที่นี่มันจะมีอยู่ชนิดหนึ่งที่สังเกตดู มันจะมีปลากระโดด ปลากระโดดน้ำตอนนี้มันจะเป็นสินค้าโอท็อปของบ้านตาพะเยา
ตัวไม่ได้ใหญ่มากเลย
ไม่ได้มักประมาณก้อยนิ้วก้อยไม่เกินหัวแม่โป้งครับ
ยังไงวะเนี่ย ครับ โอ้โหนี่ลานฮอลงได้จริงไหมพี่
ครับตรงนี้เป็นของตำรวจครับ
อ๋อม้าขาวลงตรงนี้เลยเนี่ย
เวลาผู้บังคับบัญชาเขามาตรวจที่นี่เขาก็
นั่งฮอเข้ามาเลย สวัสดีครับพี่ ไม่ได้พวกพี่ แย่เลย
เวลาเราเข้าป่าครับชุดนี้เขาเรียกว่าชุด Smart Patrol คือเวลาการเดินเข้าป่าพวกก็ใช้ GPS แล้วก็เก็บข้อมูลไปด้วยข้อมูลพวกปัจจัยนิเวศพวกภัยคุกคามแล้วก็พวกสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ครับ
ที่นั่นคือเจ้าหน้าที่อยู่ตามจุดทุกจุดที่เราไปอยู่ประจำนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาอยู่กินที่นั่นก่อนที่จะผลัดเวรกันในอาทิตย์หนึ่ง
สลับ
สลับ
ชุดทุกอาทิตย์
ชุดทุกอาทิตย์ โอ้โหหนักหนาเลย
มีบางชุดที่เขาใช้เวลาถึง15วันหรือ2สัปดาห์เนี่ยในป่าเลย2สัปดาห์ในป่าเนี่ยไม่ธรรมดานะ ใช้ชีวิตแบบนอนเป งานพวกนี้มันเป็นงานที่ต้องใช้ความรัก นำเลยเพราะว่าเท่าที่เราคุยกับเขาอะ เงินเดือนอะไรเขาก็ไม่เยอะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไปทำเพื่อจะเอาสตังค์อย่างเดียวอะเขาคงรักที่นั่นอะ ว่านั่นคือบ้านเขา
อันหนึ่งรู้ป่าวถ้าเกิดว่าน้ำลดอ่ะต้องเดิน จากที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยเดินนะแบบเอาของเสบียงมา
10 กิโลครึ่งวัน
หน้าแล้งอ่ะเขาเดินสะพายเป้ถือของคือสิ่งจำเป็นของปัจจัยสี่ของชีวิตอ่ะอาหารเครื่องดื่มเดินเป็น10 โลอ่ะ
ต้องใช้ความ แข็งแรงต้องใช้ความแบบ อดทนมาก คือยุทธปัจจัยที่เขาสะพายไปเนี่ยเพื่อการใช้ชีวิตในป่า แล้วไปทำอะไรในป่าก็ไปรักษาพันธุ์สัตว์ป่าไปแบบดูแลเรื่องต้นไม้ที่คนจะมาลักตัด พี่กินอะไรกันอะ
มาม่าปลากระป๋องอาหารหลัก
มาม่าเป็นหลักไง
ใช่
คืออะไรที่เบาที่สุดก็เอานั่นแหละครับ
แน่นอนเลยคือเอาน้ำหนักเป็นหลักถือว่าโอเคนะ คนพวกนี้คือแบบพูดไม่เยอะด้วยทำอย่างเดียวโหเราไปลองแบกดูโหพี่
แบกอะไรข้างในนั้นน่ะ
7 วันเดินเข้าไปไอ้60 โลเนี่ยนะ
นอกจากอาวุธอันนี้เราไม่ได้อวยสปอนเซอร์เลยนะ
เครื่องสนาม
มาม่าทั้งนั้นน้ำสิง
โอ้ย เขากินจริง
ก็เขาใช้เขามีอยู่แค่นี้แหละหน่อยไข่น้ำมัน
ยุทธปัจจัยอะเสบียงเนี่ยเพื่อการอยู่รอดจริงๆไม่ใช่เพื่อความอร่อยอร่อยอะ
ก็เราบอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เขาเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็จะออกไปที่เขื่อนบางลาง
เสบียง
เสบียงแล้วก็เอากลับไปตามจุด
บอกเลยว่าเราไปฮาลาบาลาคราวนี้กลับออกมาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห ไม่ไปเสียดายแย่เลย
นะลำบากมากทั้งขับรถทั้งอะไร
กลับมาแล้วก็บ่นอยู่กับคนของเราอ่ะเฮ้ย ไม่มาเสียดายแย่เลยนะไม่ใช่มากันได้ง่ายๆนะ
คือเราบอกว่าเราไม่ชอบการเดินป่านะเพราะว่า เรามีสิ่งที่กลัวอยู่อะคือเรื่องสัตว์
<laughs> บองหลาเหรอ
แต่ว่าการนั่งเรือไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่แต่ละจุดอะอันนั้นเราไม่ได้กลัวอะไรเลยเราเกิดความแรงบันดาลใจให้เราอยาก ช่วยอยาก อะไรเขามากกว่าเห็นใจเขาอะ ว่าเฮ้ยโอ้โหเราย้อนกลับไปในเมืองกรุงเงี้ยโอ้โหเราเที่ยวกันอย่างนี้แต่เขาต้องนอนเปลกันอยู่ทั้งคืนแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ เราอยากจะทำอะไรให้เขาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราเองก็เคยทำมาครั้งหนึ่งสุดแดนใต้
ที่ขี่เจ็ตสกีไปคราวนั้นใช่ไหม
ที่ขี่เจ็ตสกีจากกรุงเทพไปนราธิวาสแล้วก็จักรยานเนี่ยกรุงเทพเบตง ซึ่งเรารวบรวมเงินบริจาคเนี่ยไปมอบกับ เด็กใน3จังหวัดคนไทยเราอาจจะลืม3จังหวัดไปนิดนึงซึ่งจริงๆแล้ว3จังหวัดมันก็คนไทยนี่แหละหนุ่ยสวยงามด้วย
เป๊กเราไม่ได้เอาบะหมี่มาเฟียไปให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ใช่ป่ะ
ครับเราต้อง
รอบหน้าต้องเอาไปให้หน่อยนะ
ใช่
บะหมี่มาเฟีย
บะหมี่มาเฟียเนี่ยหนุ่ยรู้ไหมมันเป็นความใฝ่ฝันเลยนะเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินบะหมี่เกาหลีอะเล็กอะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไม เกาหลีมันยังมาเอาพริกของเราไปทำมาม่า
อืม
ของเขาเลย
อืม
เราก็เลยคิดบะหมี่อันนี้ขึ้นมาจริงๆต้องบอกก่อนนะไม่ได้ชนกันนะสปอนเซอร์เนี่ยเพราะว่า
อืม
บริษัทมาม่าเป็นเพื่อนสนิทกันเขาเป็นคนทำเส้นให้บะหมี่มาเฟีย
อืม
แต่ซอสเราทำเอง ซอสที่ก็ต้องให้ความรู้หน่อยนะถ้าหันไปดูข้างหลังเนี่ยมันจะมีระดับความเผ็ดนะครับ 100% 50 70 แล้วแต่ชอบเลยคืออันนี้จะเห็นว่ามันเป็นบะหมี่มาเฟีย
ทองเหลือง
plus one นะครับแต่จริงๆเนี่ยอีกไม่เกิน1เดือนเนี่ยก็จะมี 0.5 ออกมาซึ่งเผ็ดน้อยกว่านี้ก็บะหมี่มาเฟียเนี่ยฝากหน่อยนะ ต้นสิงหาเนี่ยก็จะวางทั่ว ห้างสินค้าทั้งหลายแหล่ที่ซื้อได้นะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าซื้อได้เลยก็ซื้อที่ฟู้ดแลนด์วิลล่าหรือออนไลน์นอกจากนั้นก็ยังมี Spicy Chick อีกนะไม่อร่อยมากระทืบหน้าเลย
นี่ <laughs> ลองเลยดีกว่า
ฉีกเลย
เออ
ได้อยู่
หืม เฮ้ยอร่อย
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยจะอวยไปเปล่าเนี่ยเฮ้ยอร่อยอะ
กินกับเลมอนโซดาเนี่ยลืมเลย เดี๋ยวเอาบะหมี่มาเฟียมาลองดูดีกว่า โอเคเลย
โอ้ลองเลยแล้วกัน
ได้ไหมครับ
เป้นี่เผ็ดกี่เปอร์เซ็นต์
80%
หรือมันเผ็ดว่าเผ็ดตอนหลังว่ะ
ไม่ใช่
มาช้าหน่อยแต่เผ็ด
มาช้าพริกของไทยมันเป็นพริกที่แบบว่า
มาช้าเลยเหรอ
มาช้าคือเราแคปไซซินน้อยมากฮะหนุ่ยแคปไซซินมันคือสารเคมีที่ทำให้เผ็ดอ่ะเหมือนของเกาหลีอ่ะแต่ของเราพริกของไทยคนกินไม่เผ็ดต้องรออีกรสนึงครับ
อืม
0.5 อร่อยมาก
โอ้โหเป๊ก เป๊กนี่การตลาดมันแน่นอนจริงว่ะ
ลองให้ครบ
น้อยก็
อันนี้ โจ๊กครับกับข้าวต้มมาม่าเดี๋ยวเรากินพรุ่งนี้เช้านะครับ ได้อยู่นะ อร่อยไม่ชอบ
พอจะเห็นนะว่าเราแบบสอดคล้องไม่ใช่เรื่องแบบสัมพันธ์กันไม่ได้เรื่องแบบดาราหรือ ไฮโซนะเป็นเรื่องพี่กับน้องจริงๆ30 กว่าปีนี่ นานนะ
นานนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ ต้องไปทุกครั้งด้วยความเป็นอำพลน่ะเขาก็จะมีสมาธิก่อนที่จะขึ้นร้องก็จะไม่ให้ก็ไม่ค่อยให้ใครเข้าไปเท่าไหร่ที่เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนได้ไปคอยให้กำลังใจไปคอย ดิ้งนิดหน่อย
ดิ้นนิดหน่อยแล้วก็อย่าใส่เสื้อวอร์มขึ้นเวที Impact นะมันไม่เหมาะ <laughs> เฮ้ยกูกะไว้แล้วนะว่าต้องวันนี้จะต้องเป็น modern ใส่เสื้อวอร์มนะเอาอาไม่ได้ไม่เหมาะ
คือบางทีอหนุ่ยก็จะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป
<laughs>
ไม่มองภาพรวมว่าเฮ้ยเวทีเป็นไงคนอื่นเขาเป็นยังไงอย่างน้อยล่ะบอกใส่หนังเสื้อหนังเพลงแรกก็ยังดี คอนเสิร์ตก่อนๆมาเฮ้ยขอใส่แว่นดำ3เพลง แรกได้ไหมเพลงที่4ค่อยถอดยืนอยู่ข้างเวทีหันมาถอดได้ยัง
<laughs>
จริงเราก็จะคอยดูแบบว่าเขาเรียกอะไรดูความเรียบร้อยของ
สัญชัยก็เลยกลายเป็นสไตลิสต์ประจำตัวไปเลย
นั่นแหละประมาณนั้น
ก็ดีนะก็ เราได้ฟังเสียงจากคนที่ไม่ใช่เราอ่ะน้องเราแฟนเราเพื่อนเราอะไรเงี้ยที่เขารักเราอ่ะเขาก็จะพูดสิ่งที่ดีกับเราเราก็โอเค ก็ได้ เสื้อหนังซื้อมาแพงนะแต่กะจะไม่ใส่เป๊กบอกเพลงเดียวอนุยใส่เลย
200,000 กว่า
ใส่แล้วหล่อ <laughs> หล่อจริงป่ะเป๊ก
จริง คือหนุ่ยรู้ไหมกว่าจะโอ้โหต้องวางแผนกัน3 ชั่วโมงกว่าจะได้ใส่เสื้อหนังตัวเนี้ย เนี่ยก็จะมี คนสนิทสนิทหลายๆคนทำไงดีวะประชุมพอหนุ่ยเข้าห้องน้ำปุ๊บเอาละคุยทำไงดีวะเดี๋ยวแกเข้าไปยืนตรงใกล้ๆเสื้อนะเว้ยไปดูจับนู่นจับนี่หน่อย
<laughs>
มันเป็นอย่างนั้นนะคือต้อง เราโลมอ่ะ
บิวบิวบิว
บิ้วอ่ะต้องค่อยๆหยอดทีละนิดตั้งแต่ตอนแต่งหน้าทำผมเสื้อทีนี้มันเท่าไหร่นะซื้อจากไหนนะ อะไรแบบนี้
เวลาทำงานสเกลใหญ่ๆอ่ะจำนวนคนเยอะมันมากทีมงานมันเป็นร้อยๆคนอย่างเงี้ยสมาธิต้องดีกว่าเขาจะเซต เวทีกว่าจะทำซีนไฟกว่าเขาจะอะไรมันต้องใช้ความจำเยอะเหมือนกันนะมาร์คซีมันเกี่ยวด้านกับภาพเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบว่าไม่มืออาชีพไม่ blocking จริงอย่างเงี้ย ไอสิ่งที่ทำการบ้านล่วงหน้าไว้มันก็แทบไม่มีประโยชน์เลยเพราะนั้นเราก็เลยจะไม่ให้ใครเข้ามาวุ่นวายในส่วนที่เรากำลังเตรียมตัวอยู่เลยแรกๆเป๊กก็ยังโอเคยังเฮฮายังดิ้งดิ้ง
เข้าใจ
แต่ตอนหลังๆเนี่ยเป๊กก็รู้แล้ว เข้ามาก็ ไม่เฮฮามากไม่เพิ่มประเด็นอะไรมาก เพื่อให้สิ่งที่เราทำการบ้านในหัวเนี่ยยังคงอยู่
เฮ้ยพูดเราเข้าใจได้เลยนะอย่างเช่นเมื่อไม่นานมาเนี่ยไอคอนเสิร์ต Private Zone เนี่ย
อืม
อันหนุ่ยให้เราขึ้นไปร้องเพลงหนึ่งเติมน้ำมันซึ่งเพลงเติมน้ำมันเนี่ยเราร้องมาทั้งชีวิตเลยแต่วันนั้นเนี่ยยังฟังแม่ง 30-40 รอบเลย กับเพลงเดียวเนี่ยนะทั้งที่ร้องมาทั้งชีวิตเนี่ยคือมัน โอ้โหหนุ่ย38เพลงนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
<laughs>
โหมันยากนะคือเราเพลงเดียวเราเอ๊ะใช่เปล่าวะมันยังไงวะต้องมืออาชีพต้องมีสมาธิอะ
เป็นนักร้องมีชื่อเสียงก็ต้องมีรถสปอร์ตเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยวันหนึ่งเป๊กมันกลับมาแล้วก็แบบว่าอนุญาตขอยืมรถหน่อยแล้วกล้ายืมเหรอรถที่บ้านก็มีต้องเยอะแยะไม่มายืมรถคันนี้เป๊ก
เรายืมยังกลับไปสภาพเดิม อาเคยยืมเหมือนกันรถเขาซ่อมยืมวันนั้น
<laughs>
รถแม่อยู่บ้านพอดีซีรีส์5ใหม่เลย E39 ออกใหม่เอี่ยมป้ายแดงอยู่เลย
เราก็คิดว่าสัตหีบกับกรุงเทพเนี่ยมันไม่ไกลมากอาก็เลยคิดว่าขับกลับดีกว่าตี 4ได้มั้งครั้งแรกในชีวิตอะที่เป็นการหลับในอะ ตั้งแต่เกิดมาได้มีครั้งนี้ครั้งเดียวเรามั่นใจตัวเองเยอะไปหน่อยอัดแป๊บเดียวไม่เกิน6 โมงเช้าถึงบ้านแล้วนอนบ้านดีกว่าแต่ก่อนไปอะรถที่เราใช้อยู่อะมันเสียเราก็เลยเฮ้ยเป๊กเอารถมาให้อายืมหน่อยดิเป๊กก็แบบส่งรถมาไม่รู้ด้วยเป็นรถไม่ตุ้ยอะป้ายแดงเลยเป็นรุ่นล่านะเป๊ก
รุ่นล่าโอ้โห
รุ่นล่าสุดเลยเราภาพสุดท้ายที่เราจำได้นี่คือ เราเห็นสีเขียวๆอะพอเหตุการณ์ผ่านไปแล้วถึงรู้ว่าอ๋อมันหายไป4ต้นต้นไม้ที่เขาจัดเกาะกลางมันจะต้นประมาณนี้4ต้นนี่ไม่ธรรมดานะคนให้เล่าให้ฟังอะคนที่มอเตอร์ไซค์ที่มารับเราบอกว่าพี่รถมันเป็นอย่างนี้เลยนะ แอร์แบ็ก10ลูกอะ
ออกทุกลูก
ออกทุกลูกเราไม่เป็นไรเลยหนักกว่านั้นคือรถแม่
รถแม่ไม่เป็นไรแต่
โอ้
total loss ทิ้งทั้งคัน
คือประกันไม่ซ่อม5 ล้านหายไปเลยตรงนั้นเนี่ยแม่พี่แบบว่า ฮัลโหลเป็นอะไรไหมลูกไม่ได้พูดถึงเรื่องรถเลย ไอ้นี่ก็เหมือนกันอร่อยไปหาหมอเลยเป็นไรไหมไม่ได้พูดถึงเรื่องรถเลยแต่สิ่งที่เราอยู่ในใจเรากำลังคิดว่าเราเอารถแม่ไปพังมาประกันไม่ซ่อมนะ
ประกันไม่ซ่อม
ประกันไม่ซ่อมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่อหนุ่ยกับเป๊กแบบไปทำอะไรวะ พอสัญชัยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วผมก็จะพูดกับเขาว่าเราทำอะไรก็ได้เราทำให้มันดีที่สุดหรือ ไม่ต้องทำเลยก็คือเหมือนกับให้เลือกคบคนก็เหมือนกัน เพื่อนไม่ต้องมีเยอะอะแต่ว่ามีแล้วเป็นเพื่อนจริงๆ
สุดท้ายเลยไม่เหลือใครเลยเหลือ2 คนเนี่ย
<laughs> ไม่มีใครคบ
ไม่มีใครครบ ต้องบอกว่า ปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยไปตลอดเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ได้เข้าป่า คือเราชอบ ชีวิตความเป็นอยู่ของคน3จังหวัดด้วยเป๊กเคยอยู่ รับราชการอยู่ตรงนั้นมาสักพักหนึ่ง 4-5 ปีเรามีความผูกพันตรงนั้นมีความผูกพันในเรื่องของคนเรื่องอาหาร อาหารนี่เรื่องใหญ่นะที่เราไม่ค่อยได้กินอาหารอร่อยขนาดนี้เลยคือจริงๆแล้วที่เราเล่ากันมาเนี่ยนะ one day trip ได้นะหนุ่ย นอนหาดใหญ่สงขลาได้ คุณสามารถขับมาปัตตานี แวะไหว้เจ้าแม่ริมกอเหนียวไหว้ศาลหลักเมืองกินอาหาร ไปยะลา
ครบเลย
โอ้โหอาหารทะเลนี่สุดยอดแอร์เอเชียบินได้ถึงหาดใหญ่นะ
มีไฟอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ก็ลงนั่น one day trip ได้เลยแต่ one day trip เนี่ยมันทริปที่สายมูก็ได้สายอาหารก็ได้ ได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นอีก
สายชิม
ได้เห็นวัฒนธรรมของคนใน3จังหวัดอีก
สายชิมเนี่ยแนะนำเลยเอาจริง ไปลองเลยอาหารที่ยะลาเนี่ยอร่อย
ถามว่าจะไปเดินป่าอีกไหม ถ้าอาหนุ่ยไม่ชวนไม่ไปแน่นอน
<laughs>
แต่เราให้เห็นแล้วว่าฮาลาบาลาเราเจ๋งมาก
ใครที่มีโอกาสอะไปเถอะใครที่ไม่มีโอกาสไปก็พยายามหาโอกาสไปให้ได้แล้วกันแต่ใครมีโอกาสทำได้ไปเถอะไม่ต้องไปหรอกอเมซอนอะที่นี่แม่งเจ๋งกว่าอเมซอนอีก
สุขทันทีที่เที่ยวไทย คือใครจะมองว่า3จังหวัดฟังแล้วดูรุนแรงน่ากลัวจริงๆแล้วอ่ะอย่าไปคิด ผมว่านะ
อาหารมุสลิมท้องถิ่น
รู้สึกดีใจมากเลยนะที่เชฟกิติมาศักดิ์มาทำให้พวกเราทานเนี่ย
หนูในมือสั่น
อันนี้คือชาวบ้านนั่นแหละมาทำให้เราทานนะ
สตอค่ะ
อันนี้สตอป่ะ
อันนี้สตอเบอร์แหร่ค่ะดอกนี้เป็นดอกไม้ที่หาได้ตามป่าตามเขาแล้วก็ป่าเดียวกัน อุ้ยตายแล้วเครื่องแน่นมากเลยค่ะพี่เป๊ก
เอาสักทีไหม
เดี๋ยว
น่ารักมาก
โอ้ทำไปเหงื่อแตกไปหน่อยนะ
โดนแน่นอนเลย
อารมณ์มันนวล
เฮ้ยอร่อยคุณได้ไปต่อ
หนูได้อยู่ต่อใช่ไหม
การต้อนรับของเขาอ่ะเหมือนกับไม่เคยมีใครไปหาเขามาสัก10 ปี
เด็กๆดีใจมาก
ครูเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยอะไรเขาก็ดีใจ
ยินดีต้อนรับพี่เป๊กสัญชัยเอกครูและพี่หนุ่ยอำพลลำพูน
ไม่เกินด้านใน
น